นะครับกลับมาพบกับดาร์คเควสติกบาย NetNaruto วันนี้เราจะเปิดกับลูกๆอีกแล้วครับท่าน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  มีการเปิดกาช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 าสามขึ้นอีกแล้ว วัดดวงกับโตฟรีบารามอสซอมบี้
ไม่ใช่
ตู้กาชาใหม่ล่าสุด import มาจากประเทศญี่ปุ่น มาแล้วครับหนึ่งบารามอสตัวฟรีนะครับตัวฟรี
สอง
โน่ไปก่อนว่ะโน่ไปเดี๋ยวโน่ไปก่อนโน่ไป
ไปเลย Let's go
เดี๋ยวหาว่าโกงอีกว่าไปไปช้า
เอาที่หลังได้เสมอ
เอามาดูครับใครจะดวงดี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 
เฮ้ยมีฝาด้วย
เฮ้ย
เรียบร้อย
แปลง
เดี๋ยวครับเครื่องของผมครับของพ่อมันครับมีตัวสี
เฮ้ย
สไลด์ส้มทั้งจอ
เอาแม่เอาแม่เลย
เลยครับ ของ ของเจแปนก็สไลด์ส้มทั้งจอแล้วมีสีฟ้านักเดินทางของโตโน่เดี๋ยวครับพี่พี่ได้มาสามตู้แล้วพี่พักบ้างก็ได้
อ่า ไปแล้ว เฮ้ยทอง เฮ้ย
ของเจแปนลงไปนะครับ
เฮ้ย
ของผมก็ลงไปนะครับ เอาละครับเรามาดูของเจแปนมีลุ้นหนึ่งครั้งของผมก็หนึ่งครั้งตำแหน่งคนละนิดหน่อย เอามาดูครับตามเครื่องเฮ้ยโนในหน้าตู้ตัวรองให้เอครับ
เฮ้ยจะนาตู
ผู้ โหย
นี่ไม่สิเปลี่ยนไหมอ่ะเปลี่ยน
เรามาดูว่าผมกับเจแปนใครจะหลุดเลท
เปลี่ยน
พี่ครับ
เปลี่ยนเฮ้ย
บารามอสซอมบี้ออกแล้วครับน้องเจแปนเพิ่งได้เวล่ามาจากตู้
เจียกดได้กด
ผมจะลุ้น
เจแปนได้ตู้เพิ่งได้ จากตู้ซิลเวอร์วีคเวล่าคราวนี้ได้ตัวบารามอสซอมบี้แล้วครับ ส่วนของผมต้องมาลุ้นตัวนี้ครับ เรามาดูว่า จะบารามอสซอมบี้คนหรือไม่ ทำไมผมคิดว่าหลุด rate นั่นไงล่ะไกเซอร์ดากอน
สองแขนสอง
ช็อก
สาม
แขนสองขาปากแหลม
ช็อกเลย
มีขาวเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะ
ข้ามเถอะหมดหมดศรัทธาแล้ว
เฮ้ยนี่นะตู้โอ้นี่โอ้เต็ม
ได้ตัวหน้าตู้แรงเอมาผมกับโตโน่ครับ
ดีจัดดีจัดเลยอ่ะ
ของเจแปนนี่ได้บารามอสซอมบี้มาเพียงแค่เขากดคนที่สาม
ปอ
คนที่สามนี่ดวงดีหลายรอบนะครับเนี่ย เราก็อันนี้คือคนเล็กรอโต๊ะก่อน ย่า
จีก็ได้
ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
อัพเลย